สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko 5 Sport 55 Anniversary Masked Rider Limited Edition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง Seiko ก่อนเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผมเนี่ยได้ลอง preview ลองใช้งานดูก่อนที่จะเปิดตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยจากที่ได้ลองจับๆดูแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันดียังไงแล้วก็มันมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูpackaging ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบแค่ได้มานี่ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะ คือทีแรกอ่ะผมเห็นมาในกล่องยาวๆนะครับแบบนี้นะ คือกล่องมันก็จะแบบโอเค อาจจะยังดูไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่เปิดมาเสร็จปั๊บเนี่ยอ่ะเราก็จะเริ่มเห็นละนะครับ เป็นโลโก้ Seiko 5 Sport ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Tachibana Racing นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของแบบพวกมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข็มขัดในซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งพอเปิดกล่องมาเสร็จปั๊บเนี่ย เราจะเจอกับดีไซน์กล่องที่มันเท่มากๆนะครับ คือเป็นอย่างนี้นะ คือเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะแบบเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกอะแล้วก็มีการเล่นดีไซน์ ซึ่งหลายๆคนจะคุ้นเคยกับดีไซน์แบบนี้ เวลาเราดูพวกการ์ตูน Mask Rider นะครับ หรือว่าเราซื้อหุ่นยนต์สะสมอะ packaging บางกล่องนะครับในอดีตอะเขาก็จะทำแบบนี้ คือเป็นการเหมือนแบบเอ็กซเรย์เข้าไปอะเพื่อให้เห็นว่าด้านในของตัว Mask Rider เนี่ยมันมีส่วนประกอบยังไงนะครับ เพราะว่าตาม story แล้วเนี่ย Mask Rider เนี่ยก็คือคนที่ถูกเอาไปดัดแปลงนะครับ ดังนั้นด้านในเขาก็จะมีแบบพวกสิ่งต่างๆ ที่มันแตกต่างกับคนธรรมดา ก็เลยมีการใช้กราฟิกในการเอ็กซเรย์แบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งครั้งนี้เขาก็เลยมีการทำแผ่นนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบเป็นตัวเอ็กซเรย์ตัวนาฬิกาแบบเป็นอะไรที่เท่สุดๆไปเลยนะ แล้วก็ตัว packaging ของตัวนาฬิกาจะนอนมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งนาฬิกาเนี่ยเปิดมาปั๊บเนี่ยผมนึกถึงเข็มขัดก่อนเลยนะ ซึ่งจริงเข็มขัดดีไซน์อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าลักษณะการวาง display เนี่ยมันคือเข็มขัดไอ้มดแดงชัดๆเลยนะครับ ก็แพ็กเกจมาดีมากๆ ซึ่งไอแผ่นพวกนี้ก็จะมีสเปคต่างๆ บอกไว้นะ ก็ลองเอาไปเปิดดูได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างประทับใจสุดๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ยกนาฬิกาขึ้นมาแบบนี้นะครับ นาฬิกาก็จะนอนมาสวยๆหล่อๆอยู่ในกล่องที่ดูแบบพอดีเป๊ะแบบนี้เลย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราสามารถเอาไป display ได้ง่ายมากๆนะครับ ใครที่อยากจะตั้งโชว์นะเพื่อนๆลองหาขาตั้งอย่างเงี้ยเป็นแนวตั้งอ่ะให้แบบกล่องนาฬิกามันเอียงๆโชว์แบบนี้นะ แล้วก็เอาไอ้แผ่นอะคริลิกอย่างเงี้ยวางทับลงไปบนนาฬิกานะครับ หรือแม้แต่จะโชว์แบบ pure ๆอย่างเงี้ยก็ยังได้นะ คือแบบแค่วางแค่กล่องยังเท่แล้วนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่ทำมาดีมากๆเลยนะครับในรุ่นนี้นะ ภาพรวมตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ โอเค กลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับ คือก่อนอื่นก็ต้องเล่าก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ทาง Seiko 5 Sport เนี่ยมีการร่วมมือกับ Masked Rider ในรอบนี้นะครับ ก็เพราะว่าเป็นการครบรอบ 55 ปีของ Seiko 5 Sport นะครับ แล้วก็ซีรีส์ของ Masked Rider เนี่ยก็มีการออกอากาศตั้งแต่ปี 1971 แล้วนะ คือย้อนไปไกลมากๆเลย ดังนั้นคนที่แบบอยู่ในช่วงวัยแบบ 30 40 หรือว่าประมาณ 50 เนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดีกับการดูซีรีส์ชุดนี้มานะครับ บ้านเราก็จะเรียกไอ้มดแดงนั่นแหละนะครับ มันก็เป็นซีรีส์เรื่องเดียวกันนะ โดยในซีรีส์แรกสุดของ Mask Rider เนี่ยเดี๋ยวผมเล่า story ให้ฟังคร่าวๆสั้นๆนะครับ ก็จะมีตัวเอกนะครับชื่อว่าทาเคชิฮอนโกนะครับ ก็เป็นตัวเอกที่โด่งดังมากๆนะครับ เขาอะถูกจับตัวไปโดยองค์กรที่ชื่อว่าช็อกเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่แบบคือก็กะจะครองโลกอะแล้วก็เอาทางฮอนโกเนี่ยไปผ่าตัดดัดแปลงให้กลายเป็นนักรบขององค์กรนะครับ แต่ผ่าตัดไปผ่าตัดมานะครับ ทางฮอนโกนี่หนีออกมาได้นะ ก่อนที่จะถูกล้างสมองเพื่อแบบเปลี่ยนเป็นอาวุธนะครับ ดังนั้นเขาก็แบบเหมือนได้รับพลังมาละ โดนผ่าตัดไปเรียบร้อยละ เขาก็ใช้พลังนั้นเนี่ยต่อสู้ในฐานะมาร์คไรเดอร์เบอร์1นะครับ ก็เป็นการปกป้องโลกจากช็อกเกอร์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีฮายาโตะอิจิมอนจินะครับ ก็จะเป็นมาร์คไรเดอร์เบอร์2นะครับ ซึ่งก็เบอร์ 1 เบอร์ 2 นี่โด่งดังมากๆนะ เรียกว่าตีคู่กันมาเลยนะครับ ก็เป็นคนที่ถูกผ่าตัดแปลงร่างเหมือนกัน สุดท้ายก็เลยมาช่วยกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดขององค์กรช็อกเกอร์นะครับ และนั่นแหละก็เป็นที่มาของมาร์คไรเดอร์หรือว่าไอ้มดแดงเบอร์ต่างๆ นานาต่อจากนั้นมา ซึ่งตอนนี้ก็แบบเรียกว่าพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่มีท่าอะไรเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่แบบโอ้โหมันมีการวงมีการวาร์ปมีสารพัดเทคนิคทุกอย่างนี่ออกมาล้ำไปไกลเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอมีการนำเอาเนื้อเรื่องของไอ้มดแดงเนี่ยมาใช้ในการดีไซน์นาฬิกาทั้งทีนะ มันก็ต้องมีความพิเศษมากขึ้นกว่าการนำเอานาฬิกาปกติมาใช้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์นาฬิกาในหน้าตาแบบนี้มันก็มีที่มาที่ไปจากในเรื่องด้วยนะครับ คือตัวเอกหรือว่าฮอนโกเนี่ยในเรื่องอ่ะเขาจะมีการใส่นาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งด้วยนะ เป็น Seiko 5 Sport นะครับรุ่นเก่าเลยดั้งเดิมเลย ซึ่งหน้าตาเนี่ยมันจะมาเป็นแนวแบบขอบเงินเงินนะครับ ไม่มีตัวเลขตรง bezel นะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นสีแบบค่อนข้างจะ two-tone นิดนึงนะครับดำขาวนะ marker รอบๆเนี่ยก็จะแบบเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับขาวๆดูแบบเป็นการตัดกันที่ค่อนข้างจะวินเทจมากๆนะครับ ทางแบรนด์เนี่ยก็เลยมีการนำเอาดีไซน์นั้นเนี่ยมาปรับปรุงใหม่ให้มันดูเข้ากับธีม Mask Rider ไปเลย ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ ได้ทั้งการ reference ถึงนาฬิกาที่ฮอนโกเขาใส่ แล้วก็ได้การ reference ถึง Mask Rider แบบจริง ๆ แล้วด้วยนะครับ ก็เรียกว่า 2 in 1 กันเลย โดยการ reference แรกที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยคือเรื่องของตัวหน้าปัดด้านในนั่นเองนะครับ คือเดิมทีเนี่ยมันเป็นหน้าปัดดำๆธรรมดานะครับตัวที่แบบทางฮอนโกเขาใส่ในเรื่องนะ แต่ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนดีไซน์ให้แบบมันเป็นหน้าปัดที่มันมีความขรุขระนะครับ ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยดูใกล้ๆเลยนะ มันจะมีความแบบเหมือนถนนยางมะตอยดูแบบไม่เรียบอะดูขรุขระมากๆนะครับ ซึ่งสีเนี่ยก็จะมาเป็นสีเขียวๆขี้ม้านะครับ ซึ่งดีไซน์พวกนี้เขาก็ reference สื่อถึงหมวกของ Mask Rider นั่นเองนะ เพราะว่าหมวก Mask Rider เนี่ยจะเป็นสีเขียวเฉดนี้เลย แล้วก็จริงๆ หมวกเนี่ยเวลาเราดูไกลๆหมวกเขาเหมือนจะเรียบใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วหมวกพวกนี้มันจะมี texture ที่มันขรุขระอะไรประมาณแบบนี้อยู่ด้วยนะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่จริง ๆ ถ้าเอาแค่คู่สีนะครับ เขียวขาวแดงครีมครีมแบบนี้คือก็จะพอเดาได้คร่าวๆแล้วล่ะว่ามันเป็นหมวกของ Mask Rider จริงๆนะครับ ดังนั้นก็เป็นจุดแรกที่ผมว่าค่อนข้างจะดูสวยแล้วก็แปลกตาทำให้แบบมันโดดเด่นออกมาจาก Seiko 5 Sport ยุคปัจจุบันมากๆเลยนะครับ อันนี้ชอบมากๆเลย ส่วนตัว lume เนี่ยจะเป็นสีแบบครีมไข่ไก่นะครับ เข้าที่มืดอันนี้เรืองแสงขึ้นมาอลังอยู่ละ แต่ว่าพื้นที่ในการเรืองแสงเนี่ยมันอาจจะยังไม่เท่าพวก Seiko 5 Sport รุ่นทั่วไปนะครับ พวกนั้นนี่คือพื้นที่ lume มันจะใหญ่กว่านี้มากอะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น LumiBrite ที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับ เข้าที่มืดก็เรืองแสงได้ดีเลย ส่วนรายละเอียดด้านในก็ลองดูนะ พวก chapter ring ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เข็มก็สีแดงนะครับ ส่วนระบบการทำงานของเรือนนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง 4R36 นะครับ ตำแหน่งแรกสามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เพื่อตั้งช่องวันที่ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเพื่อเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะ มีแค่2 step เท่านั้นนะครับ การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ 41 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 20-30 วินะครับ บวกลบแถวๆนี้ ส่วนรายละเอียดต่อมาที่ผมชอบมากๆเลยคือขอบ bezel นะครับ คือทีแรกอ่ะผมเห็นจากในรูปนะ ตัวเนี้ยเวลาเขาเปิดตัวมามันก็จะมีรูปโผล่มาแล้วใช่ไหมครับ ผมเห็นครั้งแรกผมรู้สึกว่าโอเค มันดูแบบมีความด้านๆนะ ดูสากๆนะครับ คือประมาณว่าแบบดูไม่ได้สะท้อนแสงอะไรมากอ่ะ หน้าตาน่าจะดูวินเทจจัดๆนะครับ แต่พอตัวจริงมาส่งปั๊บเนี่ยผมเซอร์ไพรส์ตัวขอบกันเลย เพราะว่ามันเป็นขอบที่เล่นเงามากนะครับ คือเล่นเงาในระดับที่ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นขอบขัดเงาด้วยซ้ำนะครับ แต่จริงๆ texture เนี่ยมันยังเป็น satin finish อยู่นะ แล้วก็เป็น texture ที่ดูมีความแบบเป็นเส้นๆนะครับ ดูยังย้อนยุคอยู่ แต่คือเล่นเงาได้ดีแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลย อย่างอันเนี้ยเวลาเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาที่มันเล่นแสงนะครับ มีความประกายแวววาวมาหน่อยเนี่ย ตัวนี้นี่คือแบบตอบโจทย์ตรงนี้มากๆเลยนะครับ เป็นขอบ bezel ที่ผมว่าทำได้ดีกว่าที่คาดมากๆนะ สวยอะเล่นแสงได้แบบไม่คาดคิดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่ได้เครื่องนี้นะครับ ก็คือตัวกระจกเนี่ยโอเคมันยังเป็น hardlex crystal อยู่ แต่ว่าทรงกระจกจะเป็นทรงโค้งทรง curve โดมขึ้นมานะ อย่างเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีความแบบโค้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็บางมุมอ่ะมันก็จะติดแบบเป็นฝ้าๆในสไตล์ของกระจกโค้งอ่ะแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่มันดูวินเทจมากๆนะครับ ปกติ Seiko 5 Sport ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยใช้กระจกแบบนี้เท่าไหร่นะ อันนี้หาได้ยากมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับรุ่นนี้ที่แบบมีการใช้กระจกแบบนี้นะครับทำให้มันก็ยิ่งมีความพิเศษ มีความ unique ขึ้นมาอีกอะโดยที่การตัดแสงเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะ คือค่อนข้างจะโอเคมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับกระจกทรงนี้นะ ที่ปกติแล้วเนี่ยจะตัดไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวกระจกตัว bezel เนี่ยทำมาได้ลงตัวดีมากเลยนะครับ ส่วนขนาด case size นี่ก็ตามมาตรฐาน Seiko 5 Sport ทั่วไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 42 มิลกว่าๆนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.7 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 45.8 มิลนะครับ เป็น lug to lug ที่สั้นอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ของเรือนนี้เลย ส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ Tachibana Racing นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการออกแบบตัวมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข็มขัดในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีคำว่า Limited Edition ด้วยนะ ด้านบนตรงนี้นะ เป็นการบ่งบอกถึงความ Limited ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ระบุตัวเลขมาชัดเจนนะครับ ว่าเรือนนี้ผลิตมา 4,000 เรือนนะ ใครที่ได้เลขอะไรก็ไปลุ้นกันเอานะครับ สเปคการกันน้ำเนี่ยทำได้ 10 บาร์นะ ก็คือ 100 เมตรนะ แช่น้ำโดนน้ำได้ประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นลงไปดำน้ำได้จริงจังนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็น detail ที่ผมว่ามันเท่มากคือเรื่องของการทำ texture ตัวเคสเนี่ยที่เขาจะไม่ได้เป็นการขัดด้านหรือขัดเงานะ แต่เขาจะเป็นการทำแบบเป็น texture เหมือนแบบมีความเก่าๆ เป็นลวดลายที่มันดูแบบเหมือนมีการผ่านการใช้งานมาแล้วอะซึ่งอันเนี้ยมันสื่อถึงการต่อสู้ มันสื่อถึงการที่แบบมันเป็นความลุยของนาฬิกาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้พบเจอบนนาฬิกา Seiko 5 Sport ทั่วไปนะ จะอยู่บนเรือนบางเรือนเท่านั้นนะครับ texture แบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่มันใช้งานจริงแล้วมัน work มากนะครับ คือมันเป็นความละเอียดของตัว texture ที่แบบจริง ๆ เราอาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ยมันดูเก่าหรือเปล่า มันจะดูแบบเหมือนเป็นของที่เราไม่ได้ใช้งานเป็นคนแรกไหม จริง ๆ ต้องบอกว่าไม่เลยนะ คือตัวจริงอะ texture มันจะละเอียดมีความเรียบมีความเนียนกว่าที่เราคิดมากๆนะครับ ซึ่งถ้ามองไกลๆอ่ะมันจะเหมือน texture พวกผิวพ่นทรายซะมากกว่านะ แต่ว่าในการใช้งานจริง อันนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงที่เวลามันเป็นรอยขนแมว หรือว่ามันเกิดการกระแทกอะไรแบบนี้มันไม่ได้เห็นได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่า texture พวกนี้มันจะพรางตัวลวดลายทั้งหลายที่แบบมันอาจจะเกิดขึ้นน่ะ ก็คือพรางไปเลย ซึ่งต่อให้มันเกิดเป็นรอยที่แบบมันกระแทกหรือว่าเป็นเส้นขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันก็จะดูเนียนไปกับ texture อยู่ดีนะครับ ก็สื่อสารถึงการต่อสู้การฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายของ Masked Rider ได้แบบดีมากๆนะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของการดีไซน์ที่ผมชอบมากๆเลย ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายที่สื่อสารถึงตัว Masked Rider ได้ดีเหมือนกันนะครับ คือด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังวัวที่แบบมันมีการปั่นลายมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่สีหนึ่งที่อยู่บน Masked Rider อยู่แล้วนะครับ ส่วนแขนเข้าส่วนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีแดง ซึ่งอันนี้ก็จะ reference มาจากผ้าพันคอนะครับ เมื่อก่อนนี่ Masked Rider นี่คือนำเทรนด์แฟชั่นพันผ้าพันคอเอียงๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสีของผ้าพันคอเขาที่แบบก็ดูเข้ากันดีนะ คือคู่สีอะยังไงเขาทำมาไม่หนีจากตัว Masked Rider อยู่แล้วนะครับ โดยภาพรวมถือว่าโอเคเลย แต่ว่าตัวสายเนี่ยแรกๆซื้อมาเนี่ยด้วยความที่เขาแบบวางมาในกล่องยาวๆแบบนี้มันอาจจะต้องมีการเอาไปดัดทรงนิดหน่อยนะครับ คือตัวสายหนังเนี่ยมันจะมีการยัดด้านในอ่ะเป็นแกนอย่างเงี้ยมาประมาณหนึ่ง ดังนั้นในการใส่ใช้งานครั้งแรกๆ มันอาจจะยังไม่ได้โค้งมากนะครับ แต่เท่าที่จับดูโอเคนะ คือดัดได้ไม่ยากมาก อย่างเนี้ยผมแบบดัดทรงแค่แป๊บหนึ่งอ่ะ มันก็โค้งละนะครับ อาจจะใช้เวลาสักวัน 2 วันอ่ะ มันก็จะเข้าที่กับข้อมือเราแล้วนะครับ buckle ก็แบบนี้นะครับ buckle ก็ยังใช้ texture คล้ายๆกันเลยอ่ะ คือแบบมีการทำให้มันดูเก่าๆ โดยแบบ texture ดูละเอียดดีนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้เลย ซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 93 กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่หนักมากเกินไปนะ เพราะว่าเป็นสายหนังก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเค มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะ คนข้อมือเล็กเนี่ยใส่ได้นะครับ นี่ผมใส่รูสุดท้ายพอดีเป๊ะเลย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหกรี๊ดมากนะครับ ทีแรกอ่ะเห็นสาย Seiko อ่ะผมก็ชอบกังวลอยู่เรื่อยเลยว่าสายหนังทั้งหลายหรือว่าสายยางมันจะยาวเกินหรือเปล่านะครับ แต่เนี้ยเพื่อนๆลองดูนะ คือใส่รูสุดท้ายจนสุดแล้วนะครับ แล้วก็ดึงมาแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่เกินตัวเคสตรงนี้นะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นการออกแบบมาเพื่อเอาใจข้อมือชาวเอเชียจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมเลยนะ ใส่ได้ดีมากๆนะครับ เวลาอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองดูนะ คือแน่นอนขึ้นข้อปั๊บเนี่ยความเต็มข้อมือความใหญ่ความ oversize มันก็จะมาในสไตล์ Seiko 5 Sport นะครับ เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยเดิมทีมันก็เป็นอะไรที่ดั้งเดิมแหละนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่ลองดูความเล่นแสงนะครับ ผมอยากให้ดูเรื่องนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์จริงๆ คือหน้าปัดเนี่ยมันโอเค มันมืดอยู่แล้วนะครับ มันมาโทนดำๆโทนเขียวๆ มีความขรุขระที่แบบมันดูดแสงอยู่แล้ว แต่ว่าตัวขอบ bezel นะเพื่อนๆลองดู แทบจะเป็น dress watch อยู่แล้วนะครับ คือประกายแวววาวมากๆนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบนาฬิกาที่แบบมันเล่นแสงกับเราหน่อย มันเหมือนจะพูดกับเรานิดนึงอ่ะ อันเนี้ยแบบโหเซอร์ไพรส์มากนะครับ ซึ่งขอบเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะ หมุนแบบจับเวลาได้ทั่วไปเลยนะครับ แต่แน่นอนการที่มันไม่มีสเกลแบบนี้มันก็คงไม่ได้เน้นใช้จับเวลาอะไรจริงจังอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นกิมมิคส่วนหนึ่งของการเป็นนาฬิกาดำน้ำมากกว่านะครับ แต่ว่าอยากให้แบบดูในแง่ของการตกแต่งนาฬิกา ดูในแง่ของการแบบทำให้นาฬิกามันดูมีความหรูหราขึ้นมาเนี่ยไอตัวขอบนี่คือช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวเคสอย่างที่บอกไปนะ ตอนแรกอ่ะพอดูใกล้ๆจะเห็นความขรุขระนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองมองระยะปกติแบบนี้นะ สมมติว่าผมเดินมาไกลๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะไม่เห็นลายตัวเคสเลยว่ามันเป็นแบบการขรุขระมาเป็นลายแบบที่ทำมาเหมือนมีการใช้งานมาแล้วแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นความเงาของตัวขอบ bezel เนี่ยกระแทกตามากๆนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ใครใส่มานะ เพื่อนๆต้องทักแน่นะครับ เพราะว่ามันเงาแบบมีความเป็นเอกลักษณ์จริงๆอ่ะ คือผมใช้ Seiko 5 Sport มาหลายเรือนอ่ะ ผมยังไม่ค่อยรู้สึกถึงความเงาที่มันเตะตาขนาดนี้เลยนะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่มันแปลกตาจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของคู่สีความเป็น Masked Rider อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงอยู่ละ เพราะว่าทุกอย่างมัน reference มาหมดอยู่ละ ดังนั้นใครที่เป็นแฟนของ Masked Rider เองนะครับ หรือว่าเป็นแฟนของ Seiko 5 Sport รุ่นเก่าๆ รุ่น Vintage อยากได้เรือนหนึ่งที่แบบมันคล้ายๆเหมือนมีการเอามา reissue นะครับ มี story ที่มาที่ไป แล้วก็ผสมผสานกันได้แบบค่อนข้างจะลงตัวมากอะเพราะว่ามันก็เป็นเรือนหนึ่งในอดีตที่คนที่เป็น Masked Rider ในเรื่องเขาก็ใส่ใช้งานจริงๆด้วย อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับนักสะสมแนวๆนี้เลยนะครับ ยังไงโดยรวมก็ไม่อยากให้พลาดอีกเรือนหนึ่งนะ คือ Seiko เนี่ยหลังๆมาผมว่าเขาทำ collab ออกมาได้ดีนะ คือมันไม่ใช่แค่การเอาชิ้นส่วนนั้นนี้เนี่ยไปเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อันนี้เรียกได้ว่ายกเครื่องใหม่หมดนะครับ marker เข็มหน้าปัดขอบทุกอย่างตัวผิว texture เนี่ยเรียกว่าคิดใหม่ทำใหม่เลย ยังไงมันก็ต้องเก็บไว้ในคอลเลกชันจริงๆสำหรับคนที่สะสม Seiko 5 Sport อยู่แล้วนะครับ โดยรหัสของเรือนนี้เนี่ยก็คือ SRPJ91K นะครับ ก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ แล้วก็ผลิตมาทั้งหมด 4,000 เรือนทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งจะวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับ ก็จะขายผ่านทาง Seiko Boutique ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับ แล้วก็ SeikoBoutiqueThailand.com ช็อป Seiko ทั่วประเทศเลย แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็รีบจับจองกันโดยไวนะครับ เพราะผมเชื่อว่ารุ่นนี้เนี่ยแฟนๆ Masked Rider ทั่วโลกเตรียมจะคว้ากันอยู่แล้วนะครับ ยังไงน่าจะหมดไวพอสมควรเลยนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ